ลดความร้อนร้อนขึ้น เงินงานการศึกษาควรหาก่อน อย่ารีบร้อนหารักงานจะเสีย หากขาดเงินขาดงานผ่านขาดเมีย งานไม่เสียเงินคงมีเมียคงมา สวัสดีครับวันนี้ที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมเขตนาคารายงานตัวครับ วันนี้ก็มีสายด่วนจากเสี่ยใหญ่นะครับ เสี่ยเทนนะครับเสี่ยเทนรถบ้านนะครับ ซึ่งท่านก็ขายรถมือสองนะครับแล้วก็ติดฟิล์มด้วยนะครับ ก็พอดีท่านบอกว่า รถของคุณแม่นาง ซึ่งเป็นแม่ของเสี่ยเทนนะครับ ความร้อนขึ้น อยู่บ้านพ่อกั้ง บ้านดงชมพูตำบลโพมะแข้งอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬครับ จะเป็นอย่างไร เขตนาคาจะพาไปดูนะครับ ผมรับงานซ่อมเครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างไฟฟ้ารถยนต์แอร์รถยนต์งานเชื่อมงานประกอบ งานไฟฟ้าภายในบ้านภายในอาคาร แล้วก็รวมทั้งงานคุ้มกัน วี ไอ พี ครับ ผมให้บริการทั่วประเทศไทยท่านไหนมีความประสงค์ที่จะใช้บริการเขตนาคาก็เชิญนะครับเชิญโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด ศูนย์ สี่ เก้า สี่ เก้า เจ็ด นะครับ ก็รถอยู่ข้างหน้าเรานะครับ รถคันนี้ก็มีความร้อนขึ้น ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ รอบนี้คงต้อง ชำแหละเครื่อง แล้วก็ทำการ ฟิตเครื่องใหม่นะครับ เรื่องน้ำหล่อเย็นของเครื่องยนต์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ อย่าประมาทนะครับควรใส่ใจแล้วก็ ควรที่จะดูแลทุกครั้ง เมื่อมีการเดินทางไกลนะครับ โอ้โห เจ๋วมาก สงสัยฟ้าสูบโกงแล้ว คงต้องทำการ ผ่าเครื่อง ก็ลองสตาร์ทดูนะครับ รถมีไฟรูปเครื่องโชว์หรือเปล่าดูก่อน สูงมาก รถบางรุ่นน้ำยาแอร์หมดก็ทำให้เครื่องร้อนได้นะครับเพราะว่าคอนเดนเซอร์แผงคอยความเย็นของ น้ำยาแอร์อยู่ตรงข้างหน้า ครับนั่น โอ้น้ำยาแอร์ไม่อยู่ <laughs> รอเปลี่ยน ขาต้องโกงแน่นอนเพราะว่าน้ำขาดตลอดนึงแล้ว
โอ้ยแม่นก็
เรียบร้อย